e200 Edition E รุ่นพิเศษแบบ Limited Edition ที่มีเพียงไม่กี่คันในประเทศไทย และที่สำคัญแตะถนนมาเพียงแค่ สามหมื่น กิโลแท้ๆเจ้าของเดียวจากศูนย์ กรี๊ดดังๆหาไม่ได้อีกแล้ว รีบทักกันเข้ามาแบบด่วนๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกคนนะคะ เรียกได้ว่าไม่ต้องพูดมากเลยทีเดียวสำหรับรถเข้าใหม่ประจำวันนี้ค่ะ กับ e200 Edition E ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง Facelift นะคะ ที่เป็นรถรุ่น Limited Edition Mercedes-Benz เขาออกมาเฉลิมฉลองตัวสุดท้ายของโฉมนะคะ แล้ววิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่น กิโลแท้ๆ สภาพกริบบิบบับสุดๆ ทุกคนหาไม่ได้อีกแล้ว คือแค่เปิดคลิปมาแบบนี้นะ เผลอๆนี่จองแล้วนะตอนนี้ เพราะฉะนั้นใครที่ดูแล้วแบบว่า ชอบหาอยู่นะคะ รถเก๋งหรูๆสวยๆ ในงบประมาณล้านต้นๆ เพียงแค่หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเท่านั้น สามารถโทรและทักกันเข้ามาตอนนี้ได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง หรือทัก ไลน์ Official ที่ให้ไว้ด้านล่าง แต่บอกไว้ก่อนถ้ารีบแนะนำให้โทรเลยนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่มีคนทักมาพร้อมๆกัน แล้วก็แอดมินทยอยตอบอยู่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นลัดคิวด้วยการโทรได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเนก็จะพามารู้จักกันแบบเต็มๆนะคะ ที่ใครแบบอยากได้อยู่แล้ว ให้แบบเพิ่มความอยากได้ขึ้นเป็นอีกทวีคูณเลย บิ้วกันเต็มที่นะคะ และเดี๋ยวจะมาโชว์กันว่าสภาพของความ สามหมื่น กิโลเนี่ย มันสวยใหม่กริบขนาดไหนนะคะสำหรับ e200 Edition E นะคะ ดูกันแบบชัดๆเลยค่ะ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง Facelift นะคะ อย่างที่หลายคนที่เคยติดตามไลฟ์ของเน็งเนี่ยก็จะเคยรู้อยู่บ้างนะคะว่า Mercedes-Benz เนี่ยค่ะ เขาชอบออกอะไรเด็ดๆ มาตอนสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉม อย่างเช่น E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง Facelift เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนโฉมในปี สองพันสิบหก เพราะฉะนั้นพอปี สองพันสิบห้า เนี่ยเขาก็จะจัดรุ่นพิเศษ Edition E Limited Edition มา ถามว่าได้อะไรบ้างนะคะ คือได้ออปชั่นท็อปๆ หล่อๆ เท่ๆ แบบ อี สามร้อย แต่ไม่ต้องซื้อรถไฮบริดนะคะ จบพูดง่ายจบในประโยคเดียวแบบนั้นเลย ไฟหน้าตัวท็อปค่ะ Intelligent Light System นะคะ มีไฟ แอล อี ดี ข้างใน มีเส้นไฟเบอร์ออปติกสุดเซ็กซี่นะคะ รวมถึง มีความอัจฉริยะส่องได้ไกลเกินกว่าครึ่งกิโลเมตรค่ะ ชุดแต่ง Edition E หล่อๆ ไม่เหมือนใครนะคะ เป็นล้อแม็กลาย ห้า ก้านนะคะ ขอบ สิบแปด สีทูโทน หล่อมากๆ เข้ากับสีของตัวรถมาก คันนี้เนี่ยนะคะ เอ่อ เป็นสีพิเศษนะคะ ที่เรียกได้ว่า Diamond Silver เป็นสีบรอนซ์เงิน ประกายฟ้าๆนิดนึง สวยหรูเลิศสุดๆนะคะ เข้ากันกับ Badge Edition E ที่ติดอยู่ข้างตัวรถมากๆเลย ถ้าเราเห็นเส้นสายนะคะของบอดี้ของตัวรถนะคะ ที่มีความหล่อคมไล่จากด้านหน้ามาถึงด้านหลังนะคะ สมเป็นรถหรูของผู้บริหารอย่างแท้ทรู เปิด นะคะกระโปรงด้านหลังนะคะก็จะเห็นพื้นที่เก็บของอันกว้างใหญ่ตามสไตล์ของ e-class รวมถึงออปชันดีๆเลยไม่ว่าจะเป็นกล้องถอยหลังนะคะหรือจะเป็นตัวพวงมาลัยนะคะสามก้านแบบโครเมียมหล่อๆนะคะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Edition E อีกด้วยนะคะเอกลักษณ์ของตัว Edition อีกตัวหนึ่งเลยที่จะให้เห็นกันชัดๆก็คือลายไม้แมทนะคะ Open Pore นะคะ Oakwood นะคะซึ่งเป็นสีน้ำตาลเนียนๆแล้วก็เวลาเราจับไปเนี่ยเราจะรู้สึกถึงตาไม้ถึงเส้นใยของไม้ได้จริงๆเพราะอันนี้ไม่ใช่พลาสติกลายไม้นะคะทุกคนเป็นไม้จริงที่ Mercedes-Benz เนี่ยเขาต้องคัดสรรมาแล้วนะคะให้เป็นลายเดียวกันทั้งคันแล้วคันนี้เนี่ยวิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่น กิโลเท่านั้นเพราะฉะนั้นความใหม่กริบกรับเนี่ยมันกริบสุดๆไปเลยทุกคนเรียกได้ว่าเหมือนรถใหม่อะที่นั่ง time machine ออกมาจากศูนย์เบนซ์นะคะแล้วคันนี้เนี่ยราคาหนึ่งล้านสามเก้าจากราคาออกใหม่สามล้านกลางๆถามว่ารถใหม่สภาพป้ายแดงขนาดนี้ประหยัดไปถึงสองล้านด้วยกันนะคะเนียนจริงๆนะคะแล้วเบาะหลังกว้างขวางสบายตามสไตล์ e-class ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะคะที่เรียกได้ว่าเหมาะจะเป็นทั้งรถครอบครัวรถผู้บริหารไปพบลูกค้าหรือใช้ในวันหยุดสบายๆแบบ cafe hopping ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะไม่รีบไม่ได้แล้วนะคะกับทั้งราคาดีๆแบบนี้เพียง หนึ่งจุดสามเก้า ล้านบาทและของแถมดีๆอย่างแพ็กเกจเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองด้วยน้ำมันเครื่องนำเข้าที่ได้รับการรับรองจากศูนย์เบนซ์หรือว่าจะเป็นแพ็กเกจ car care ขัดเคลือบสีพร้อมฟอกเบาะฟอกพรมสปาภายในให้ถึง สอง ปี สี่ ครั้งเลยทีเดียวค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นรีบติดต่อมาได้เลยค่ะทั้งเบอร์โทรศัพท์ขอให้ไว้อีกครั้งหนึ่งที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง หรือ แอดไลน์ Official ที่ใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างได้เลยนะคะและขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับท่านไหนที่มือไวใจเร็วสามารถจองคันนี้ได้ทันนะคะส่วนท่านที่ไม่ทันแล้วเนี่ยสามารถกดเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat อัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ของ Benz Motor Mall เพื่อให้เห็นสต็อกรถเข้าใหม่ก่อนใครใน Open Chat นั้นได้ค่ะวันนี้เน่งเน่งธีดาหวังนำรงเวทต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ